สวัสดีครับผมบุญมีนะครับ วันนี้พาท่านมาเรียนภาษาเขมรนะครับ เกี่ยวกับ คำภาษาไทยที่เขมรยืมไปใช้นะครับ ก็คือคำภาษาไทยที่มีอยู่ในภาษาเขมรนะครับ บางคำก็เป็นคำที่โบราณแล้ว แล้วก็บางคำก็เป็นคำราชาศัพท์นะครับ ตลอดทั้งวิดีโอจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ ขอพูดเขมรหน่อยนะครับ ជម្រាបសួរបាទខ្ញុំមិនមានធ្វើវីដេអូនេះនៅទីក្រុងបាងកកប្រទេសថៃខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាគ្រូបង្រៀនភាសាថៃនៅទីក្រុងភ្នំពេញឥឡូវខ្ញុំនៅបាងកកថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំមនុស្សថៃជនជាតិថៃមករៀនភាសាខ្មែរយើងទាក់ទងនឹងពាក្យខ្មែរដែលកម្ចីមកទៅពីភាសាថៃក្នុងរហូតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងពន្យល់ជាភាសាថៃរហូតអ្នកខ្មែរក៏ស្ដាប់ទៅព្រមគ្នាបានព្រោះថាវាក៏ចំណេះដឹងអ្នកខ្មែរក៏ស្ដាប់ទៅជុំគ្នាបានครับกลับมาที่ภาษาไทยนะครับ คนเขมรก็ฟังไปด้วยได้ เพราะว่ามันเป็นความรู้นะครับ ตลอดทั้งวิดีโอจะอธิบายเป็นภาษาไทยครับ ผมจะอ่านเป็นช่วงแล้วก็แปลเป็นช่วงไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอ่านยาวไปแล้วค่อยมาแปลมันยาว ท่านก็จะได้ดูตัวหนังสือเขมรไปด้วย แล้วก็ได้ความรู้ที่เกี่ยวกับ คำภาษาไทยในภาษาเขมรด้วยนะครับ ก็คือคำภาษาไทยที่เขมรยืมไปใช้นะครับ ผมจะอ่านข้างบนนะครับ เปีย กอมใจปีภาษาไทย เปีย กอมใจปีภาษาไทย เปียแปลว่าคำกอมใจแปลว่าการยืม ถ้าเป็นกริยาที่ยืมเรียกว่าขะใจ กริยาที่ยืมเรียกว่าขะใจ แต่ เป็นนามเรียกว่ากอมใจแปลว่าการยืม ปีแปลว่าจาก แปลว่าแต่ก็ได้จากก็ได้ เพียซาแปลว่าภาษาไทยก็แปลว่าไทย เปียกอมใจปีภาษาไทย เปียกอมใจปีเพียซาไทย คำยืมจากภาษาไทย เปียแดขแมเยิงมวยจำนวนตูจเมียนประพบจันปีภาษาไทย ประมาณศตวรรษที่17គឺក្រោយពេលដែលបន្ទាយលង្វែកបែក ពាក្យថៃបានហូរច្រាសមកកម្ពុជាវិញពាក្យកម្ចីសៀម មានពីរយ៉ាងគឺពាក្យកម្ចីសុទ្ធនិងពាក្យកម្ចីសំណងបំណុល แปลช่วงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าแปลไปทั้งหมดมันจะยาว ช่วงนี้แปลว่า คำที่เขมรเรา หนึ่งจำนวนเล็กน้อย ตุ้ยแปลว่าน้อยก็ได้เล็กก็ได้ มีประพบเมียนประพบเมียนประพบแปลว่ามีแหล่ง ประพบแปลว่าแหล่ง จันปีภาษาไทย ออกมาจากภาษาไทย ประมาณศตวรรษที่ 17 ก็คือเป็นคริสตศตวรรษนะครับ คือหลังจากเวลาที่ ค่ายหรือว่าป้อมลงแวกแตก ลงแวกนี่อยู่จังหวัดกำปงชนังนะครับ อยู่ใกล้ๆกับกำปงสปือ ก็ห่างจากกำปงสปือ 6 กิโลเมตรนะครับ ปัจจุบันนี้ลงแวกนี่อยู่ที่กำปงชนัง อยู่ใกล้กับจังหวัดกำปงสปือ กำปงแปลว่าท่าน้ำ ชนังแปลว่าหม้อ สปือแปลว่ามะเฟือง ก็คือหลังจากในเวลาที่ค่ายหรือว่าป้อมลงแวกแตก คำไทยได้ไหล จราแปลว่าแบบไหลล้นหรือว่าไหลทวน จราแปลว่าทวน ก็คือคำไทยได้ไหลล้นมา กัมพูชาคืนวินแปลว่าคืน เปียกอมใจเสียมเมียนปียาง คำที่ยืมมาจากภาษาไทยมีอยู่สองอย่าง คือแปลว่าคือเปียกอมใจสด คือยืมมาจากภาษาไทยแบบทั้งหมดแบบล้วนๆเลย เรียกว่าเปียกกำใจสด ก็คือยืมมาจากภาษาไทยแบบล้วนคำว่าสดแปลว่าล้วนๆหนึ่งแปลว่าและ จากกับและ เปียกำใจสำนองบำนอล เปียแปลว่าคำกำใจแปลว่ายืมสำนองแปลว่า สำนองแปลว่าส่งคืนบำนองแปลว่าหนี้ ความหมายของคำว่า สำนองบำนองนี่ก็คือว่าความหมายของมันก็คือว่า แต่ก่อนนะมันเป็นคำเขมรและคนไทยเอาไปใช้ ทีนี้คนเขมรก็เอาคำที่ไทยเอาคำเขมรไปใช้นี่แหละกลับมาใช้ในเขมรคืนแต่ว่าพูดออกเสียงตามภาษาไทย ความหมายของคำว่าสำนองบำนอนนี่นะครับสำนองแปลว่าใช้คืนหรือว่าส่งคืนบำนองแปลว่านี่ ความหมายก็คือว่าแต่ก่อนมันเป็นภาษาเขมรนี่แหละ คนไทยเอาไปใช้แล้วก็ตอนหลังมาคนเขมรก็กลับเอาคำที่ คนไทยเอาคำเขมรไปใช้แต่ คนเขมรไปเอามาพูดคืนแล้วก็ออกเสียงสำเนียงตามภาษาไทย เปียกำใจซอด กะปิ กะปิเผา กลองแขกกลองชนะ กแวน คนหนึ่ง ขุน ขุนนาง ข้าวตาก ความใจ ขนองวงกระจอเจิด เจ้า ฉัน เดียว ดือ น้ำนวล แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เปียกำใจซอดแปลว่าคำที่ยืมมาแบบล้วนๆยืมมาจากภาษาไทยทั้งหมด มีคำว่ากะปิ กะปิก็คือกะปิในภาษาไทยนี่แหละ แล้วก็กะปิเผา กะปิเผานี่ภาษาเขมรเขาอธิบายว่า เป็นกะปิทอดว่างั้น ภาษาเขมรอธิบายกะปิเผาว่ากะปิทอดนะครับ แต่ถ้าเผานี่ถ้าในภาษาเขมรเขาจะเรียกว่าดอท ดอทแปลว่าเผาแต่คำอธิบายเขาบอกว่ากะปิเผาคือ กะปิเจียนว่างั้น กะปิเจียนก็คือกะปิทอด กลองแขก กลองก็แปลว่ากลองนะครับภาษาเขมรว่าสโก สโก ภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่าสกัวร์ สกัวร์สกัวร์ภาษาสุรินทร์เรียกอย่างนี้ภาษากัมพูชาเขาเรียกว่าสโกแปลว่ากลอง แขกก็คือเป็นคน ชวาหรือว่าเป็นคนอินเดียเป็นคนแขก กลองแขก แล้วก็กองชนะ กองแขกนี่เขาอธิบายว่ามีหนังหุ้มทั้งสองข้างตีได้ทั้งสองข้างนะครับกองแขก เขาอธิบายว่าเป็นกองของชวาว่างั้น แล้วก็กองชนะ กองชนะนี่ก็ตีบนหลังช้าง สำหรับให้ฮึกเหิมแล้วก็ให้กองทัพเดินไปนะครับเขาเรียกว่ากองชนะตีบนหลังช้างให้ฮึกเหิมให้กองทัพฮึกเหิม กระแวน กระแวนนี้ภาษาโบราณกระแวนก็มีสระแอแล้วก็กอไก่แล้วก็วอแหวนไม้เอกนอหนู เป็นภาษาโบราณภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าแก่นหรือจอมแก่น จอมแก่นก็คือว่าไม่กลัวใครแก้วกล้า องอาจ แล้วก็คล่องแคล่วชำนาญ ภาษา ปัจจุบันเรียกว่าแก่นหรือจอมแก่นนะครับ ก็คือเหมือนเด็กจอมแก่นนะ แก้วกล้าชำนาญคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็ว ไม่กลัวใครแก้วกล้าองอาจ คำว่าแก่นนี่นะครับเป็นภาษาโบราณปัจจุบันคือแก่นหรือจอมแก่น คนหนึ่งคนหนึ่งก็แปลว่าหนึ่งคนนะครับ ภาษาเขมรเขาว่า มนุมูยเนี่ย มนุมูยเนี่ยก็คือคนคนหนึ่งคนหนึ่ง แล้วก็ขุน คำว่าขุนนี่นะเป็นคำอธิบายของ ตัวขุนในหมากรุกนะครับ คำว่าขุนก็คือตัวขุนในหมากรุก ขุนนางขุนนางก็เหมือนในภาษาไทย ขุนนางก็เป็นยศศักดิ์ของตำแหน่งชั้นสูงเรียกว่าขุนนางนะครับ ข้าวตากข้าวตากก็คือเอาข้าวไปตากให้มันแห้งภาษาเขมรอธิบายว่า บายฮาลอยเกรียมบายฮาลอยเกรียมก็คือเอาข้าวไปตากให้มันแห้ง ความความก็ภาษาไทยว่าความ ใจในวงเล็บภาษาเขมรว่าขนองวงกระจอเจิด เขียนเป็นจิตแต่อ่านว่าเจิด คำว่าใจในภาษาไทยภาษาเขมรเขาเรียกว่าเจิดเขียนจิตแต่อ่านเจิด เจ้าเจ้าก็เจ้าในภาษาไทยนะครับ ภาษาเขมรอธิบายว่ามาจ้าแปลว่าเจ้าของ หรือว่าพระเจ้า พระเจ้าหรือว่าเจ้า ภาษาเขมรอธิบายว่ามาจ้าแปลว่าเจ้าของ ฉัน ฉันก็คือขยม ฉันก็คือขยมหรือว่า ผม ภาษาเขมรเขาอธิบายว่าเปียเปียซองเปียซองคือคำของพระสงฆ์ว่างั้น ฉัน เดียวเดียวแปลว่าหนึ่ง ภาษาเขมรอธิบายว่ามุยเดียวก็คือหนึ่งก็คือมุย ดือดือแปลว่าทะลึ่ง ดือแปลว่าทะลึ่ง น้ำนวลน้ำนวลก็คือมีน้ำมีนวลก็คือเหมาะสม สมส่วน ก็คือมีร่างกายสมส่วนมีร่างกายที่เหมาะสมเขาเรียกว่าน้ำนวล เปียซองบำนอน เปียซองบำนอนก็คือเปีย ก็คือคำที่แต่ก่อนมันเป็นคำเขมรคนไทยยืมไปใช้แล้วก็เขมรก็เอากลับมาใช้คืนแต่ว่าออกเสียงตามภาษาไทย เขาเรียกว่าเปียซองบำนองคำว่าซองแปลว่าส่งคืนหรือใช้คืนบำนองแปลว่านี่ คือเปียแดไทยโยปีขแมเตเปรเหยขแมก็ โยเปียโนตรลอบโมเปรวิ่ง โดยตรับสู่ตามไทย เปียเตียงโนเมียนโดยเจีย กล กรด ฉลาด จำนาน เจิม ติเตียน ประทับตรา สำคัญ โซกัน แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คำใช้หนี้คืน อันนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นหนี้จริงๆนะครับไม่ได้แปลว่าเป็นหนี้ที่เป็นเงินจริงๆมันเป็นคำพูดเฉยๆซองแปลว่าส่งคืนหรือใช้คืนบำนอแปลว่าหนี้ แต่มันไม่ได้เป็นหนี้จริงๆเราเป็นคำเฉยๆคือคำที่ไทยเอา จากเขมรไปใช้ แล้วเขมรก็เอาคำนั้นกลับมาใช้คืน โดยทำเสียงตามไทย คือพูดเสียงตามไทยนะครับแต่ก่อนเป็นคำเขมรนั่นแหละ เปียเต็งนุเมียนโดเจียคำเหล่านั้น มีเป็นต้นว่าเช่น คำว่ากอน กอนนี่คนไทยว่ากลเช่นว่าเล่นกลดูกล ถอนกล แต่ถ้ากลเฉยๆแปลว่าหนังหรือภาพยนตร์นะครับ ถ้ากลเฉยๆแปลว่าหนังหรือภาพยนตร์แต่ถ้า เล่นกลเมอกลเลงกล เลงกล ก็คือเป็นเล่นกลดูกล กรดกรดเช่นว่าน้ำกรด ก็คือมีรสเปรี้ยวๆเป็นน้ำกรด ฉลาดฉลาดก็แปลว่าฉลาด จำนานจำนานภาษาไทยว่าชำนาญ จึม จึมนี่มาจากคำว่าจินจึมแปลว่าการเลี้ยงหรือการหรือเลี้ยง ติเตียน ติเตียนก็แปลว่าติเตียนภาษาเขมรเขาว่าเตะดิน เตะเดียน ภาษาสุรินทร์ว่าเตะดินภาษาสุรินทร์ว่าเตะดินภาษากัมพูชาว่า เตะเดียน ก็คือตีเตียนนั่นแหละ ประทับตราประทับตราภาษาเขมรว่าเบาะตราก็คือเอาตราไปจุ่มน้ำมือแล้วก็ประทับ เขาเรียกว่าประทับตราภาษาเขมรว่าเบาะตรา สำคัญสำคัญภาษาไทยว่าสำคัญ โศกันโศกันแปลว่าโกนจุกนะครับเป็นคำราชาศัพท์ โศกันภาษาไทยว่าโศกัน พิธีโสกันก็คือพิธีโกนจุก เป็นราชวงศ์นะครับเป็นราชวงศ์อายุ11 12 13ต้องมีการโกนจุกทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเขาเรียกว่าพิธีโสกันเป็นคำราชาศัพท์ ภาษาเขมรว่ากัดเสาะแปลว่าตัดผมภาษาไทยว่าโกนจุก เป็นคำราชาศัพท์ โสมอ่านมันแถม โสมแปลว่าขออ่านแปลว่าอ่านมันแถมแปลว่าเพิ่มหรือว่าแถม ก็หมายถึงว่ากรุณาขอให้อ่านเพิ่ม อันนี้ก็จะพูดถึงที่มาของเรื่องราวนี่นะครับ ที่มาว่าเอามาจากไหนนะครับ เป็นเอกสารอ้างอิง โสมอ่านมันแถม ขอให้อ่านเพิ่มหรืออ่านแถม กระทรวงอบรม ก็คือที่มาเรื่องนี้นะครับของกระทรวงอบรม กระทรวงก็แปลว่ากระทรวงอบรมแปลว่าศึกษาหมายถึงว่ากระทรวงศึกษาธิการของกัมพูชานะครับ กระทรวงอบรม ไวยากรธนตีปรัมปี ชื่อหนังสือชื่อว่าไวยากรณ์ชั้นที่7ไวยากรธนตีปรัมปึล ชื่อหนังสือชื่อว่าไวยากรณ์ชั้นที่7พนมเปญ อยู่ที่พนมเปญนะครับพนมเปญพนมเปญ เพราะว่าอยู่ที่พนมเปญ มัชฌิมณฑล นิพนธ์กรรมวิธีหนึ่งสืบเผาศึกษา มวยปวนประบุญรอยแปด สิบใบ ตำปัวตี30ประบูนดอลแซซับ ไอ้ตรงตำปัวตี30ประบูนดอล แซซับนี่ไม่มีตัวหนังสือนะครับมันล้นไป แปลนะครับ เอกสารอ้างอิงเรื่องราวที่ข้างบนนะครับ เอามาจากของกระทรวงศึกษาธิการคำว่าอบรมแปลว่าศึกษานะครับกระทรวงอบรม กระทรวงศึกษาธิการกัมพูชา ชื่อหนังสือชื่อว่าไวยากรณ์ ชั้น ระดับชั้นก็คือที่7อยู่ที่กรุงพนมเปญ มัชฌิมณฑลแปลว่าศูนย์กลางนิพนธ์คนไทยว่านิพนธ์ก็คือแต่ง กรรมวิธีแปลว่ารายการ หนึ่งแปลว่าจากกับและเสือเผาแปลว่าหนังสือศึกษาแปลว่าศึกษา ปีคริสตศักราช1983หน้าที่39ถึง หน้าที่40นะครับ แต่ตรงตำปัว30ประบูนดอแซซับ มันไม่มีตัวหนังสือเพราะมันล้น ก็มาต่อตรงนี้นะครับ ต่อตรง ข้างล่างนะครับตรงนี้มันจะมีเพิ่มมาก็คือตำปัว30ประบูนดอลแซเซฟก็คือหน้าที่39ถึงหน้าที่40นะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งคนแต่งชื่อว่า เอียวเกะ คนแต่งอีกคนหนึ่งชื่อว่าเอียวเกะนะครับเขมรนามสกุลจะอยู่ข้างหน้าชื่อจะอยู่ข้างหลังนะครับ เขมรนามสกุลอยู่ข้างหน้าชื่ออยู่ข้างหลังผู้แต่งอีกเล่มหนึ่งชื่อว่า เอียวเกะ เอียวเกอชื่อหนังสือ ភាសាខ្មែរ ภาษาเขมร ភាសាខ្មែរ ภาษาเขมร กาสารบองพินิจดอยโรแฮดพอล กาสารบองแปลว่าการทดลองนะครับ กาสารบองก็คือการทดลอง พินิจแปลว่าการตรวจ ก็คือพินิจพิจารณา พินิจ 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 พินิจแปลว่าการตรวจหรือพินิจพิจารณา ดอย ดอยแปลว่าโดย โรแปลว่าหา แฮดพอล แฮดพอลแปลว่าเหตุผล การทดลองตรวจ พิจารณาโดยหาเหตุผล พนมเปญ พนมเปญแปลว่าอยู่ที่พนมเปญ ปุตเตยศาสนาบัณฑิต ปุตเตยศาสนาบัณฑิตแปลเป็นภาษาไทยว่าพุทธศาสนาบัณฑิต เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับตัวอักษรคล้ายๆกับของไทยนี่นะครับ เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับการตัวอักษร ปุตเตยศาสนาบัณฑิต พุทธศาสนาบัณฑิต 1967 1967 ទំព័រ 255 ដល់ 276 คริสตศักราช 1967 ទំព័រ 255 ដល់ 276 ปีคริสตศักราช 1967 หน้าที่ 255 ถึง 276 สวัสดีครับ